สวัสดีครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ 294 นะครับ รูปใดเป็น orthographic ของรูป isometric ที่กำหนดให้นะครับ ก็รูปนี้เป็นรูปทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกกลวงนะครับ แล้วก็โดน milling โดนเฉือนนะครับ เฉือนด้านข้างออกไป จนทะลุไอ้ด้านในนะครับ จนทะลุผนังด้านในนะครับ ก็มาพิจารณาดูข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 เมื่อมองด้าน front กับด้าน top นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้าน front ตัวนี้ก็จะเป็นด้าน top นะครับ ทุกอันจะเป็นด้าน front กับด้าน top หมดนะครับ ก็ดูข้อ 1 เลยนะครับ ข้อนี้มันจะโดนเฉือนแต่ไม่ถึงไอขอบด้านในนะครับ ข้อนี้ก็ผิด ส่วนข้อ 2 ข้อ 2 นี่ไอผิดด้านนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันต้องเป็นแบบเส้น hidden ต้องอยู่แนวตั้งนะครับ ส่วนข้อ 3 ข้อ 3 คือข้อที่ถูกต้องนะครับ เฉียงเข้าด้านในและตรงนี้เป็นเส้น hidden line ข้อ 4 ผิดนะครับ ก็ผิดตรงนี้และตรงนี้เฉือนเข้าไม่ถึงด้านในนะครับ ก็นี่นะครับคือรูปทรง ทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทรงกระบอกกลวงนะครับ ไม่ใช่ตันนะครับ แล้วก็โดนเฉือน เวลาเฉือนก็คงจับแล้วก็เอาเครื่องมิลลิ่งเดินตรงนี้นะครับ ในการทำงานจริงคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 3 นะครับ ดูข้อต่อไปข้อที่ 295 นะครับ ข้อนี้นี่ผมขอบายนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะตอบให้ยังไงนะครับ ก็ข้อใดไม่สามารถเป็น side view ของภาพ front view ที่กำหนดให้นะครับ ก็มามุมมองเดียวนะครับ ขอผ่านแล้วกันนะครับ ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 3 นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ข้อที่ 296 นะครับ มาดูข้อที่ 296 กัน ก็เป็นภาพ orthographic ที่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้นะครับ มาดูข้อ 1 ก่อนนะครับ ข้อ 1 ตัวนี้ก็จะเป็นรูปด้าน top นะครับ นี่ก็ front นี่ก็ด้าน side นะครับ ก็ตรงนี้หายไปนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเส้น hidden line นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงเส้นเจาะของวงกลมตรงนี้นะครับ รูปที่ 2 รูปที่2นะครับ รูปที่2นี่ก็ มีเส้นนะครับ แต่เส้นตรงนี้หายนะครับ สองข้างนี้หาย และเส้นตรงนี้ไม่เป็น hidden line นะครับ ข้อที่3นี่น่าจะเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้เมื่อเรามองด้านบนก็จะเป็น hidden line นะครับ ตรงนี้ก็เห็นเส้นขอบเส้นขอบ ส่วนข้อที่4ก็เมื่อข้อ3ถูกแล้วข้อ4ก็ต้องผิดนะครับ <laughs> แต่ผิดตรงไหนผิดก็ผิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเส้น hidden line โอเคครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับสำหรับ2ข้อนี้ แต่ข้อนี้ขอผ่านจริงๆครับ ไม่รู้เรื่อง 295 โอเคครับสำหรับข้อที่294กับ296ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ